สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chanatip Kaewpol ครับผม รหัสนิสิต หกหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ครับ วันนี้จะมาทำวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับตนเองนะครับผมและสาขาที่ผมเรียนนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลยครับผม ผมชื่อเล่นชื่อเกมครับไอเกิดวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าสี่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ภูมิลำเนาปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนหนองหานวิทยา จังหวัดอุดรธานีครับผม ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครครับผม อยู่ชั้นปีที่ สี่ สาขาสัตวศาสตร์ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์กนิกาวงศ์พาณิชย์ครับผม นิสัยส่วนตัวจะเป็นคนที่เวลาอยู่คนเดียวจะเป็นคนเงียบๆ แต่เวลาอยู่กับเพื่อนหรือคนสนิทก็จะเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้คนหนึ่ง รักสนุก แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินอะไรเป็นชีวิตจิตใจครับ อย่างหมูกระทะชาบูนี่ชอบมาก งานอดิเรกจะเป็นอะไรดี เล่นเกมครับ เหมือนผู้ชายทั่วไป ก็โดยเฉพาะเกมฟุตบอลจะเป็นคนที่ชอบมากเลยครับผมเหตุผลที่เลือกมาเรียนสาขาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ คือเป็นคนที่ชอบทำอะไรลุยๆ ไม่ค่อยชอบด้านวิชาการมากเท่าไหร่ครับ ที่เลือกเข้ามาเรียน และคิดว่าจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเป็นอาชีพ และก็ไปทำเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองได้ครับ ก็เลยสนใจมาเรียนด้านนี้ครับผม ก็ดูว่ามันเป็นสิ่งที่เกินคาดไปเยอะเลยครับ ว่าการเรียนมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ อย่างเราเป็นเราเรียนเกี่ยวกับทางสายวิทย์ใช่ไหมครับ เราก็จะมีแบบเจอเคมีเจอกายวิภาคเข้าไปอย่างนี้ก็หนักพอตัวครับ แต่ว่าก็ผ่านมันมาได้ แล้วก็แต่ความรู้ที่ได้คือแน่นจริงๆครับ มีทุกอย่างตั้งแต่การจัดการด้านปศุสัตว์ การฉีดยา การวินิจฉัยโรคเบื้องต้น รวมถึงทักษะในการใช้ชีวิตครับว่าควรทำยังไง ในการเป็นหัวหน้าคนงานที่เราจะได้ไปทำงานต่อไปครับ หรือมีความรู้ในด้านที่จะไปทำด้านธุรกิจของตัวเองต่อครับ ว่าควรทำยังไงในการเริ่มต้นธุรกิจหรือหาตลาดที่จะรองรับสินค้าเรายังไงครับ ก็เรียนมาก็ใกล้จบแล้วครับ ก็คิดว่าเป็นการเรียนที่ดีสาขาหนึ่งครับผม สิ่งที่อยากฝากถึงน้องปีหนึ่งนะครับ ผมก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ ใช้ชีวิต สี่ ปีให้คุ้มค่านะครับ ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบว่าตัวเองชอบอะไร อยากจะทำอะไร ในอนาคตให้ตักตวงในสิ่งนั้นเยอะๆครับ อาจจะนำไปประกอบอาชีพของตนเอง หรือต่อยอดไปทำในธุรกิจของตนเองครับ ก็อยากให้น้องๆตั้งใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราครับผม